สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่นิ่งเงียบห่างคุณไป ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพฤศจิกตั้งแต่วันที่ 27 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10 ใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นไพ่พลังงานไพ่7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอย เหมือนยังมีความรู้สึกที่ยังรอคอยใครสักคนอยู่ในความรู้สึกของคุณก็ได้นะ หรือการที่คุณเป็นฝ่ายที่ทุ่มเท การเอาใจใส่ของคุณ การดูแลของคุณ ความห่วงใยของคุณ คุณเป็นคนที่ห่วงใยใครแล้ว ทุ่มเทให้กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่ทำเพื่อเขาเต็มที่มีพลังงานไพ่ความเติมเต็ม ความเป็นครอบเป็นครัวความอบอุ่นนะ หรือมีพลังงานการที่คุณกับเขาอาจจะมีการที่พูดคุยถึงเรื่องอนาคตด้วยกันนะ มีพลังงานการที่ยังมีคนที่คิดถึงวันเก่าๆ วันเดิมๆที่คุณกับเขาเคยเป็นครอบเป็นครัว Six of Cups มีพลังงานไพ่คนที่กลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิม คิดถึงวันวานมีพลังงานการปิดกั้นการลังเลการตัดสินใจ หรือกับสิ่งที่ผ่านมาที่มีการปิดกั้นการบล็อกการติดต่อการสื่อสารกันไปนะครับ มีพลังงานไพ่ Devil เป็นพลังงานไพ่ความพันธนาการความหลอกลวงความไม่ได้จริงใจ หรือคนที่ทำอะไรลับหลัง หรือคนที่ไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณ หรือการที่มีพลังงานของความเจ้าชู้ ความไม่เอาใจใส่หรือการที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดยังมีพันธะผูกพันซึ่งกันและกันอยู่ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟนะครับ คนที่มี sense คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีสัมผัสพิเศษ คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่ทุ่มเทเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่ พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะปกป้องกับคนที่คุณรักหรือกับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยเรียนรู้กับนิสัยใจคอของเขาคนนั้นแล้วก็ได้นะ คุณอาจจะรู้ถึงความรู้สึกลึกๆของเขา ในตอนนี้มีคนที่กระวนกระวายใจในวันที่ไม่มีคุณที่คอยดูแลคอยห่วงใยเขามีพลังงานไพ่เก้าดาบ ความเครียดความสับสน ความคิดเยอะความคิดมาก ในตอนนี้มีพลังงานการที่มีคนที่เสียใจ มีคนที่เสียดายกับวันเวลาดีๆ ที่เคยเป็นครอบเป็นครัว The Hermit ชาวกันลัคนากัน ในวันที่เขากลับมามีสติหรือการที่มีคนที่ทิ้งให้เราโดดเดี่ยวเหน็บหนาวอ้างว้างในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่โดดเดี่ยวเหน็บหนาวอ้างว้างก็ได้นะมีพลังงานการวนกลับการหวนคืนความพยายามประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์หรือคนอดีตที่ผ่านมาอยากหวนกลับอยากหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์สี่ไม้เท้ากลับมาพูดคุยถึงเรื่องอนาคตกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้เขาอยากกลับมามีความมั่นคงกับคุณเขาอยากกลับมาสร้างอนาคตเขาอยากกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ King of Cup ราชาถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกเป็นพลังงานการกลับมาถือถ้วยแห่งความรู้สึกในตัวคุณไว้ถ้วยใบนี้หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นคุณค่าในหัวใจของเราก็ได้นะหรือการที่มีคนที่อยากกลับมาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งมีพลังงานของพ่อไม่แม่ไม่ก็ได้นะครับมีพลังงานการที่เพียงแค่ต้องรอให้ความปรารถนาที่มาถึงเป็นจริงได้โดยธรรมชาติในสิ่งที่คุณทำเพื่อตัวของคุณเองหรือเป็นพลังงานการที่มีคนที่อยากกลับมาอยู่ในวันเวลาเดียวกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานไพ่การตามกระแสกับความรู้สึกในตอนนี้ของเขานะมีพลังงานการที่มีคนที่หวนกลับมีคนที่หวนคืนในความรักในความสัมพันธ์มีไพ่ของคาวนั้นเป็นแรงบันดาลใจการฟื้นฟูความเข้มแข็งความแข็งแกร่งความคิดสร้างสรรค์ในตัวของคุณเองนะมีพลังงานของไพ่เซลติคอสนะครับพลังงานของไพ่10ใบนะครับ คนที่นิ่งเงียบห่าง กันไปนะเขาคิดถึงคุณไหมหรือเขาทำอะไรอยู่นะครับมีพลังงานไพ่ความโหยหาความคิดถึงหรือเป็นพลังงานความผูกมัดในตอนนี้มีคนที่ตัดกับความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆที่ในวันนั้นที่มีคุณไม่ได้ในตอนนี้มีฝ่ายคนที่คิดเยอะคิดมากกดดันในตัวของเขาไม่น่าทำสิ่งที่ทำผิดไว้กับคุณก็ได้นะหรือการที่ในตอนนี้มีคนที่ลังเลว่ากับสิ่งที่เขาเลือกไปหรือสิ่งที่เขาทำผิดไปในตอนนี้คุณจะกลับเข้าเขาจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เนี่ยคุณยังที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาเพื่อทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่ามีเขาที่เป็นฝ่ายเขาที่รอคอยให้คุณเปิดโอกาสการติดต่อการสื่อสารให้กับเขาได้กลับเข้ามาเคลียร์ใจก็ได้นะมีพลังงานไพ่ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำก่อนนะครับขอเช็คพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมา ว่า กับอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะมีพลังงานไพ่8เหรียญนะเป็นพลังงานไพ่ความตั้งใจความทุ่มเทความดูแลเหมือนเป็นฝ่ายเราที่ทำเพื่อเขาแต่เขาไม่เคยสนใจไม่เคยแคร์ในความรู้สึก Knight of Cups เป็นกัลยาณมิตรหรือการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดี Eight of Wands มีพลังงานไพ่7ดาบคนที่ทำอะไรบางคนที่ไม่ซื่อสัตย์คนที่ไม่ได้จริงใจคนที่ไม่ได้ชัดเจนในตอนนี้มีคนที่หวาด หวาดระแวงกับการกระทำของเขาอยู่ก็ได้ หรือคนอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้จริงใจ พบเจอคนที่ไม่ได้ชัดเจน พบเจอคนที่หวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขาก็ได้นะ มีพลังงานไพ่สามไม้เท้าสี่เหรียญมีไพ่ของ The World ประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมา ประสบการณ์ทำให้คุณเติบโตขึ้น ประสบการณ์ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น มีไพ่ของคนที่เกิดวันเสาร์ด้วยก็ได้นะครับ มีพลังงานการเรียนรู้นะ มีพลังงานการที่เข้าไปเรียนรู้โลกใหม่ เรียนรู้สิ่งต่างๆมา มันมีข้อเปรียบเทียบ มันมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่า กับสิ่งที่คุณห่วงใยกับสิ่งที่คุณดูแล คุณคือคนที่ทำเพื่อเขาเต็มที่ คุณคือคนที่ทำเพื่อเขาในทุกๆอย่าง มีพลังงานการที่นิ่งในตอนนี้ของคุณก็ได้ เป็นฝ่ายคุณที่กลับมาดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่ง อาจจะเป็นการที่คุณอาจจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงในช่วงนี้ก็ได้นะ เพราะว่าอาจจะมีความผิดหวังความเสียใจหรือการที่มีคนคนหนึ่งที่เป็นการที่มีปัญหาในเรื่องการเงินของเขาก็ได้นะ มีพลังงานไพ่เจ็ดไม้เท้า การปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงหรือการแข่งขัน หรือมีการที่บล็อกการติดต่อการสื่อสารไป หรือมีคนที่อยากกลับมาทุ่มเท หรือมีคนที่อยากให้คุณเปิดบล็อก ให้เขากลับมาขอโอกาสกับคุณเก้าถ้วยความไม่ได้เติมเต็ม มีพลังงานไพ่คนที่รักเพศเดียวกัน เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็ม หรือการที่เขาไปพบเจอใครแล้ว ใครคนนั้นก็ไม่เหมือนคุณในวันที่อยู่กับคุณ คุณคอยดูแล คุณคอยเอาใจใส่ คุณคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับเขา คุณคอยเป็นกำลังใจให้กับเขาในวันที่เขาทุกข์เศร้าเสียใจ ในวันที่เขาไม่สบายใจก็ได้นะ ในตอนนี้มีคนที่คิดเยอะ มีคนที่นอนไม่หลับ มีคนที่คิดถึงแต่เรื่องของคุณ เขายังเอาคุณออกจากความรู้สึก เขายังเอาคุณออกจากความคิดไม่ได้ มีพลังงานไพ่จัสติก10เหรียญ เป็นไพ่ของความมั่นคง ความมั่งคั่ง หรือการที่ในวันที่คุณถอยห่างออกไป มีคนที่โหยหา มีคนที่คิดถึง มีคนที่อยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะ Queen of Cup ราชินีถือเหรียญ ในตอนนี้เหมือนคุณเป็นฝ่ายที่นิ่งมากขึ้น คุณเป็นคนที่มีตัวของตัวเองสูง คุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องการทำงาน คุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องการเก็บเงิน คุณเป็นคนที่ชอบวางแบบแผนในเรื่องอนาคต คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายอย่างชัดเจน มีพลังงานไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนหรือการที่เหมือนกับการที่กลับมาพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ Queen of Wands Death จบเลิกราเพราะไม่เป็นไพ่แห่งการที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดิน มีทั้งความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ความโหยหาในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่โหยหากับวันเก่าๆกับวันเดิมๆคิดถึงคุณอยู่คิดถึงคุณมากก็ได้นะ เพราะมีพลังงานการที่เขายังอยากกลับมาเป็นครอบเป็นครัว อยากกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง อยากกลับมาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ คนที่ห่างไกลกัน คนที่ต่างกันโดยระยะทางอยากเดินหน้ากลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ทักทายติดต่อสื่อสารกลับมากับคุณเจ็ดดาบเป็นไพ่แห่งกรรมพูดไม่จริงการทำอะไรหลังหรือเป็นพลังงานการแอบสืบแอบส่องในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เสียใจเป็นฝ่ายเขาที่เสียดายในตอนนี้ในวันที่ไม่มีคุณเหมือนเขาอาจจะเห็นคุณค่าในวันเวลาที่สายรู้ค่าในวันเวลาที่มีคุณกลัวที่จะพลาดโอกาสในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะกลับเข้ามาหรือการที่เดินกลับเข้ามาก็ได้นะมีคนที่โหยหามีคนที่คิดถึงในวันที่คุณถอยห่างในวันที่คุณเดินจากลาในวันที่เราห่างกันไกลก็ได้นะในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาเหมือนความหงุดหงิดเหมือนความว้าวุ่นเหมือนความเสียใจในความรู้สึกลึกๆของเขาเขาก็ยังรักคุณอยู่เขายังคิดถึงคุณมากในตอนนี้ก็ได้นะเพราะมีพลังงานของไพ่ The High Priestess เนี่ยเป็นไพ่แห่งความรู้สึกที่ลึกๆของเขานะครับอยากกลับมาขอโทษหรือการกลับมาเอาใจใส่หรือการกลับมาคอย take care คอยดูแลกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะขอดูพลังงานไพ่ ในปัจจุบันนะครับของชาวธาตุน้ำนะคนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณก่อนนะครับว่าเขาเป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่5ถ้วยความเหน็บหนาวความเสียใจถ้วยที่มันล้มไปแล้วความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้มีคนที่ทำให้ถ้วยของคุณต้องพังหรือเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาขอโทษกับสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกๆอย่างที่เขาทำไว้กับคุณนะในตอนนี้มีคนที่รู้สึกผิดนะอยากติดต่ออยากเคลียร์ใจอยากพูดคุยหรือการที่มีกำแพงในตอนนี้ของคุณทำให้เขารู้สึกว่ากับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนที่เคยตามเขาเคยขอโทษเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนแต่ตอนนี้เหมือนคุณนิ่งอยู่ในบัลลังก์ดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่จะทุกข์ใจคนคนหนึ่งที่จะร้อนรนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เดอะซันความสุขความสำเร็จคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความโดดเด่นในเรื่องสังคมของเขาหรือการที่มีเป้าหมายในตัวของเขาก็ได้นะหรือการที่เขาคิดถึงความอุ่นคิดถึงความสำเร็จที่คุณกับเขาเคยวางแบบแผนเคยวางเป้าหมายด้วยกันในวันที่ไม่มีคุณเหมือนเขาขาดทุกสิ่งทุกอย่างไปเหมือนเขาไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนก็ได้นะมีพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกลุ่มลัคนา กุมภ์แสงดาวแห่งศรัทธาการเริ่มต้นแห่งความรักเขาอยากกลับมาเหมือนกับการเริ่มต้นกับคุณนะครับมีพลังงานไพ่ Nine of Cups กัลยาณมิตรคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกพันที่ยังอยู่ในความรู้สึกลึกๆของเขาในตอนเนี้ยคำมั่นคำสัญญาที่เขาเคยสัญญาไว้กับคุณในวันนั้นที่เขาเคยทำผิดมีคนที่อยากกลับมาสัญญาแก้ไขกับสิ่งที่เขาทำผิดไปคำมั่นคำสัญญาและคำผูกพันที่ให้กับคุณไว้มีพลังงานไพ่เจ็ดไม้เท้า การเดินหน้าการ take action นะครับมีพลังงานการแอบสืบแอบส่อง ในตอนนี้เขาก็ยังแอบสืบแอบส่องคุณอยู่แอบมองคุณอยู่ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะครับมีพลังงานไพ่ Eight of Cups โอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักมีคนที่อยากกลับมาถือหัวใจหรือการกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณนะมีโอกาสที่ดีหรือการที่ได้พบเจอและได้เริ่มต้นระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งเป็นพลังงานไพ่จักรวาลดึงดูดพบเจอคู่คนที่เกื้อกูลคนที่เคยสัญญาร่วมกันมาความผูกพันความผูกมัดที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นได้ใหม่เสมอสำหรับคนที่ปรับเปลี่ยนสำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงในตัวของตัวเองนะมีพลังงานไพ่10ไม้เท้า The Magician 2ถ้วยมีคนที่คิดถึงความผูกพันในวันนั้นที่คุณกับเขาต่างเคยแลกถ้วยแห่งความรู้สึกคือหัวใจด้วยกันการเห็นในความรู้สึกลึกๆของแต่ละคนในความรู้สึกที่มันเปี่ยมล้นไปด้วยความรักความดูแลความเอาใจใส่ในตอนนี้เขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจกับการกระทำของเขาอีกแล้วนะเขารักคุณอยู่เขาคิดถึงคุณมากเขาอยากกลับมาเหมือนเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับอยากสร้างอนาคตเป็นพลังงานการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเขาจะยอมทำทุกสิ่ง เพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่4ไม้เท้า2ถ้วยนะเป็นพลังงานไพ่ความผูกพันความผูกมัดการพบเจอและการที่มีคนที่ปรับเปลี่ยนแก้ไขด้วยเซนส์ของคุณคุณจะสัมผัสถึงความอบอุ่นของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คุณเคยเรียนรู้นิสัยของเขาคุณเคยรู้ถึงการกระทำคุณรู้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างของเขาคุณจะสัมผัสถึงความอบอุ่นและความเปลี่ยนแปลงและความผูกพันของคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาทำเพื่อคุณพยายามทำทุกๆอย่างเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะขอโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาแก้ไขในครั้งนี้ได้หรือเปล่านะครับเขาอยากจะให้คุณลืมกับอดีตที่ผ่านไปเขาอยากจะทำในวันนี้ให้ดีที่สุดเขาอยากพบเจอกับคุณในวันที่เป็นปัจจุบันเขาอยากพบเจอกับคุณในทุกห้วงวันเวลาและในความสำเร็จด้วยกันนะมีอนาคตความสำเร็จร่วมกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมีพลังงานไพ่ ขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้ม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ ขอดูพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มีไพ่ของ The Empress นะครับเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เคยเกื้อหนุนเขาคนที่เคยห่วงใยคนที่เคยดูแลเหมือนแม่ดูแลลูกทุ่มเทให้กับเขาทุกๆอย่างในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่ยังตัดกับความรู้สึกหรือเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจกับการกระทำที่ทำไว้กับอดีตที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่ผิดเป็นฝ่ายเขาที่ทำให้คุณเสียใจเป็นฝ่ายเขาที่มีความลับการปกปิดการซ่อนเร้นหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองในตอนนี้ในความรู้สึกลึกๆของเขามันเป็นความเจ็บปวดและความเครียดและความกดดันความว้าวุ่นความกังวลใจ กลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆก็ได้นะ5ถ้วย7เหรียญการรอคอยการเฝ้ารอนะครับ เป็นไพ่ของไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเขาไปอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หรือเปล่าก็ได้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่คิดได้มีคนที่ตื่นรู้ชาวพฤษภลัคนาพฤษภเดวิลในวันที่เขาไม่เคยสนใจในวันที่เขาไม่เคยแคร์ในวันที่เขาไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องพังมีคนที่เสียใจมีคนที่หวงแหนในความรักในความสัมพันธ์หรือเป็นฝ่ายเขาที่แอบหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์อยู่ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ความไม่ได้ดั่งใจกับสิ่งที่เขาไปแล้วรู้สึกว่ากับสิ่งที่ตอนแรกเขาอาจจะไปแล้วรู้สึกดีแต่หลังๆแล้วรู้สึกว่ามันเป็นฝ่ายเขาที่ทำเท่าไหร่แต่คนคนนั้นก็ไม่เคยเห็นคุณค่าเหมือนเขาได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในวันนั้นที่เขาเคยทำไว้กับคุณแล้วก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะมีพลังงานการที่มีคนที่คิดถึงคุณอยู่มีคนที่คิดถึงคุณมากเขายังลืมคุณไม่ได้เขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกเขายังเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้สิ่งที่แตกหักพังไปมันจะกลับมาเหมือนเดิมได้หรือเปล่ามันยังมีความหวาดระแวงมันยังมีความหวาดกลัวกับการกระทำของคนคนหนึ่งอยู่ก็ได้นะเพราะมีพลังงานไพ่เดวิลนะครับเป็นพลังงานการที่ในตอนเนี้ยการที่จะดูถึงการกระทำและพฤติกรรมที่เขาทำกับคุณนะ Eight of Wands นะครับการเริ่มต้น King of Swords นะคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่านะในตอนนี้ King of Swords คือการที่มีความเด็ดเดี่ยวมีความเข้มแข็งหรือตอนนี้คุณอาจจะตัดเขาออกจากความรู้สึกก็ได้นะมีพลังงานไพ่เดวิลเป็นพลังงานไพ่การจบในวันที่สิ้นสุดในวันที่เขาจบไปความทุกข์ใจความทรมานใจเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียใจนะมีพลังงานไพ่เด็ดการห่างกันไปหรือการเดินหน้าหรือการถอยห่างจากคุณนะครับมีพลังงานไพ่3เหรียญเด็กถือถ้วยมีไพ่ของ4ดาบนะมีพลังงานของไพ่จัสติกความเท่าเทียมความยุติธรรมคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดมีคนที่เหมือนคุณกับเขาอาจจะเป็นฝ่ายการที่ยังตัดกันไม่ขาดเหมือนกับอาการที่มีคนคนหนึ่งในวันที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขาคิดได้ในวันนี้มีคนที่อยากเดินหน้าความเสมอต้นความเสมอปลายเดินหน้ากลับเข้ามาเพื่อพิสูจน์ในตัวของเขาเองคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันที่เขาจะให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ของชาวธาตุน้ำนะครับขอดูพลังงานไพ่สรุป ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ มีไพ่ของ4ถ้วยนะมันเหมือนกับการที่คุณอาจจะไม่ได้ดั่งใจบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะไม่ได้ดั่งสิ่งที่เราหวังได้สิ่งที่เราตั้งใจแต่ในการกระทำของเราในความทุ่มเทในการที่เราโฟกัสถึงในปัจจุบันของเราเราเป็นฝ่ายที่อยู่ได้ด้วยตัวของเราเองนะมีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นไพ่แห่งการที่มีประสบการณ์เพิ่มขึ้นมีประสบการณ์ใหม่ๆการเรียนรู้โลกใหม่หรือการที่คุณไปหาความรู้หรือการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในช่วงนี้ของคุณคุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่มีความสามารถคุณเป็นคนที่ active ตัวเองอยู่อย่างเสมอในตัวของคุณเองก้าวดาบมีพลังงานการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอกันนะมีพลังงานไพ่ความเจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมากับความเจ็บปวดที่ผ่านไปแล้วมันก็เก็บในความรู้สึกลึกๆของคุณก็ได้นะยังเสียใจอยู่กับการกระทำของคนคนหนึ่งที่ทำไว้มีพลังงานไพ่ในความรู้สึกในตอนเนี้ยมีคนที่เจ็บปวดอาจที่เป็นฝ่ายเขาที่คิดเยอะคิดมากมีเขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นพลังงานไพ่ความผูกมัดความผูกพันมีไพ่แห่งการ move on เขายัง move on ออกจากคุณไม่ได้เขายังลืมวันเก่าๆเขายังลืมวันเดิมๆที่มีคุณไม่ได้มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles นะครับเป็นไพ่แห่ง5ถ้วยเสียใจ1ดาบความจริงความชัดเจนการกลับเข้ามาเคลียร์ใจการกลับเข้ามาเคลียร์ในความรู้สึกซึ่งกันและกัน The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสมีคนที่อยากกลับมาเป็นคู่และชัดเจนกับคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นฝ่ายเขาที่จะเหมือนกับการที่ในวันที่เขามีสติในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ใช้อารมณ์หรือการที่เขาใช้ ในความรู้สึกในวันที่เขาคิดได้ในวันเวลาที่เขาตื่นรู้ในตอนนี้มีคนที่หวงแหนในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่ขาดคุณไม่ได้มีคนที่อยากกลับมาชัดเจนมีคนที่อยากร่วมทางเดินกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับการเรียนรู้ในตัวของ คุณและเขานะ ของชาวธาตุน้ำนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ